ค่ำแล้วไอ้
มาขณะนี้ค่ำแล้วนะครับ กำลังจะไปเก็บ ตัวที่มันเป็นนางไปเปลี่ยนกล่องเก็บก่อนแล้ว ใส่เปลี่ยนกล่อง
หาเบิ่งไตอยู่
ใส่
เออ อ๋อ
นี่ดิ เห็นบ่ ว่าเอาโชว์เบิ่งแหน่
จับมือ เดี๋ยวเต็ม
นี่เห็นบ่
อ๋อตัวนาง
ตัวมันเป็นตัวนาง
มันจะทอดแซ่บเลย
มันขึ้นได้ไส
มันก็ย่างอยู่นี่
เลขตัวเดียว
โอเคมันเป็นยังไง
เห็นเป็นอย่างนี้จังแล้ว
ย่างต้มก้อยต้มก้อยขึ้นดอก เรื่องน้ำเงาใหม่เรื่องมันไตขึ้นมาบ้างดิ
เอา
นี่เด้
เห็นบ่
เออนั่นละนี่ไตขึ้นต้มก้อยต้มก้อยขึ้น น้ำผืนดินก็มี
โอ้มันตั้งขึ้นตอนตะเวนตกอยู่นะ
แม่น
ยามเช้านี่น่าจะโป่งออกแล้ว
น้ำเสาไว้ตั้งต้นไม้เป็นขาบมันเก็บเอาเลยเหรอ
ใช่ไหม
มันจะคำมาได้นี่มันก็ไปหาย่างหาได้แล้วจังหวะนี้
เนี่ย
นี่ตัวหนึ่งเห็นบ่
เออตัวนี้ลายวะ
เห็นบ่ นั่นตัวกลางไกลขึ้นเห็นบ่ นี่
เก็บเฮา
เก็บ นี่ตัวหนึ่งเห็นบ่ แมนบ่บ่แมนตัวกากมัน
ครับ ทั้งเทิงสองตัว
เก็บเอาข้างบนกัน
นี่
นี่ใส่อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวแล้ว ใส่อีกตัวหนึ่งนี่เลย โอ้หลายดีว่ะ
ตัวนี้สี่ห้าตัว
นี่ตัวหนึ่ง จับมาดู เออหลายว่ะ
ข้างล่างกำลังจะมีบ่
หาเบิ่งข้างล่าง กำลังสิขึ้นนะอาจกำลังจะขึ้น
ตัวนี้ยังไงแมงผีเสื้อ ตัวนี้ไม่ใช่นะฮะ
ผีเสื้อก็คืน บอกน้องแม่
เต็มมือครับเต็มมือ จักจั่นตัวนางนะฮะ เอาใส่มาเจ้าจับใส่ขวด
นี่ หลายคัก ผลประกอบการเฮาวันนี้
นึกว่าจิโปม
ไข่กันเนาะโอ้ยเต็มขวดแล้ว ไปเอาไปหากล่องละ
ไป ต่อ
ไปฟัง
กองลาอีกทาง
ฟังใช่ไหม เรื่องอะไร